ของเดิมตอนผมสตาร์ทมาใหม่ๆเสียงเครื่องมันร่วนเลย
ใช่ครับ
มันแบบรอบมันสูงมาก อันนี้ปรับใหม่ให้มันเสียงหล่อขึ้น สวัสดีครับพี่น้องเพื่อนเพผมโจ AKN Biker ครับ วันนี้ผมจะพามารับชมขั้นตอนการปรับจูนกล่อง ECU รถ Harley-Davidson รุ่น Sportster ปี 2015 ครับ ก่อนอื่นผมจะลองสตาร์ทเครื่องยนต์ดูว่า สภาพตอนนี้ก่อนการปรับจูนเนี่ยเสียงท่อไอเสียและเสียงเครื่องยนต์เนี่ย จะมีลักษณะอย่างไร ครับเสียงก็จะประมาณนี้นะครับ ก็ เสียงรอบเครื่องค่อนข้างจะ เดินเบาค่อนข้างสูงอยู่ เดี๋ยวมาดูกันครับว่าหลังปรับจูนจะเป็นอย่างไรบ้างครับ หลังจากที่เราอัปโหลดข้อมูลจากกล่อง ECU ของรถนะครับ เราก็เอาข้อมูลเนี่ยเข้าคอมพิวเตอร์นะครับ เพื่อใช้ในการปรับจูนนะครับ เดี๋ยว ก่อนปรับจูนเนี่ยผมต้องเอารถขึ้น dyno ก่อน แล้วก็อ่านค่าอัตราการเผาไหม้ไอเสียนะครับ แล้วก็ดูเรื่องของแรงม้าแรงบิดว่าเครื่องยนต์พื้นฐานเป็นยังไง หลังจากนั้นเราถึงจะมาปรับจูนกันอีกทีในคอมพิวเตอร์นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าการเอารถขึ้น dyno นะครับ ขั้นตอนเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ไปครับ ครับหลังที่เราเอารถขึ้น dyno นะครับ แล้วก็วัดในเรื่องของอัตราการเผาไหม้ทั้งสูบหน้าสูบหลัง ก็โดยสรุปเนี่ยค่าการเผาไหม้ของรถคันนี้ส่วนผสมค่อนข้างติดและบางนะครับ ซึ่งส่วนผสมบางหมายความว่าการฉีดจากน้ำมันเนี่ยไม่สัมพันธ์กับอากาศที่เข้าเครื่องยนต์มากกับไอเสียที่ออกมานะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันครับว่าจูนเสร็จแล้วจะเป็นยังไงต่อนะครับ ครับหลังจากเขียนไฟล์เสร็จเราก็เอาข้อมูลที่เราเขียนเนี่ยดาวน์โหลด เข้าในกล่อง ECU นะครับ หรือเรียกว่าขั้นตอน ECU Programming ครับ ครับ ตอนนี้ผมก็ได้เขียนไฟล์เข้าไปในกล่อง ECU เสร็จแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเรามา test วัดค่าอัตราการเผาไหม้กันอีกรอบหนึ่งนะครับ แรงม้าแรงบิดจะเป็นยังไงเดี๋ยวมาดูกันครับ ครับสำหรับวันนี้ก็การปรับจูนของเจ้า Harley-Davidson นะครับ ตัว Sportster 883 คันนี้นะครับ ก็จบลงแล้วนะครับ ก็ การปรับจูนเนี่ยเราปรับจูนให้รถนะครับเผาไหม้สมบูรณ์ขึ้นนะครับ ส่วนแรงม้าแรงบิดเนี่ยมันก็จะเพิ่มขึ้นมาเองจากการที่เครื่องยนต์เนี่ยเผาไหม้สมบูรณ์ขึ้นนะ แล้วก็อีกสิ่งหนึ่งที่ผมทำก็คือการปรับจูนเรื่องของรอบเดินเบานะครับ ของเดิมเนี่ยก่อนจูนเนี่ยรอบเดินเบาคันนี้ค่อนข้างรอบเครื่องค่อนข้างสูง แล้วก็ไม่มีเสน่ห์นะครับ เราก็ปรับจูนรอบเดินเบาเนี่ยให้เป็นเสน่ห์ตามสไตล์ของรถ Harley-Davidson นะครับ ซึ่งเสียงเครื่องยนต์ก็ จะเพราะขึ้นนะครับ แล้วก็เสียงเครื่องยนต์จะแน่นขึ้นนะครับ แล้วก็ผมมีทำคลิปเสียงเทียบให้นะครับ เดี๋ยวไปดูท้ายคลิปว่าก่อนจูนกับหลังจูนนะครับ ว่าเสียงเครื่องยนต์จะต่างกันยังไงนะครับ ก็เดี๋ยวไปดูท้ายคลิปกันนะครับ หล่อขึ้นมา ของเดิมไม่ได้เสียงนี้นะ โคตรหล่อ ของเดิมตอนผมสตาร์ทใหม่ๆเสียงเครื่องมันร่วนเลย
ใช่ครับ
มันแบบรอบมันสูงมาก อันนี้ปรับใหม่ให้มันเสียงหล่อขึ้น โอเค เสร็จแล้วครับ วันนี้ก็ยกกลับได้เลยครับสั้น